ก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะวันนี้เราก็อยู่เกม Short Life นะซึ่งในวันนี้ผมก็มาเล่นตามปกติเลยนะ ก็ไม่มีอะไรมากนั่นแหละนะ โอเคนะด่านที่11ฝั่งนี้ก็ กับระเบิดนะ เดี๋ยวก็จะไปฝั่งนี้ก่อนนะบางครั้งมันอาจจะแบบเป็นทางลับไงโอเคนะ นี่ได้โอโดด อ้าว ซะงั้น บ๊ายบายโอเคนะเอาใหม่นะก็น่าจะอ๋อนั่นไงลิฟต์ หรือเปล่า นี่ไง โอเคโดนชกไม่ตายนะ <laughs> นะโดนชกโคตรแรงนะไม่ตายนะตายแค่แบบ โคตรกระจอกเลยนะ โอเคนะ โอเคนะเกมนี้ก็ เด็กไม่ควรดูนะแบบเนี้ย โอเคนะ ถ้าผมก็เด็กนะ แต่ไม่รู้ว่าเล่นทำไม <laughs> ไอ้บายนะโอเคนะตรงนี้มีโหจะพุ่งไหมเนี่ย โอ้ โหปักกลางดักปักกลางหลังไอ้บายโอเคนะอันนี้ก็ง่ายอยู่นะฮะ โอเคก็แค่เกาะไป โอเคนะ อ่ะเอาโอเคนะมันกลับไปทำไมวะ โอเค โอเคโอเค อันนี้ก็ ง่ายๆหรือเปล่า โอเคนะโอ้โหชนะแบบง่ายๆอ่ะโดยที่ไม่ตายเลยอ่ะ ทำได้ไงอ่ะโอ้ โอเคนะก็มีฟุตบอลนะเลเวล12โอเคแล้วก็ระเบิดนะในเตะหรือเปล่าโอเคไป โอเค โอ้โหเปิดมานี่ก็เถื่อนเลยนะเนี่ย โอเคนะ โอ้ยเออ โอ้โห นี่ถ้าจะยิงขนาดนี้โอ้ยังไม่ไปโอเคนะไปละให้ทันไหมเนี่ย เอาอีกแล้ว นี่ถ้าจะยิงขนาดนี้นะฆ่ากูเหอะนะแบบเนี้ย นะ โอ้โห สรุปคือไม่รอดนะโอเค โอเคนะ เดินไปแบบ ชายชาตรีโอเคนะรีบๆนะ โอเค ไม่โดนนะ ตรงนี้เนี่ยผมรอให้มันขึ้นสุดดีกว่าก็ หน้าทีมอีกโอเคนะรอใหม่ โอเคนะ ไม่ได้เหรอโอเคนะ โอเค โอ้โหตายไปเนี่ย โอเคนะอย่างน้อยขาไม่ได้หักนะ แรงขนาดนี้มันควรตายนะ โอ้โหแบบนี้ ผมไปเลย โอเคนะหินไม่ได้ตามแต่อันนี้มันจะทับโอเค โอเคนะทัน แบบก็ หน้าทีมตอนจะเข้าเส้นชัยเนี่ยนะ โอ้โห โอเคนะก็มาต่อเลเวลที่ 13 นะ เปิดมานี่ก็โคตรดุเลยนะ <laughs> ตกไปน่าจะตายนะ เกมนี้ตายง่ายนะ โอเคนะ โอเคอันนี้ก็น่าจะง่ายอยู่นะ โอเค โอ้โหมุดไปเลย โอเคนะแบบ easy นี่มันเท้าใครเนี่ย เหม็นชะมัดเลยอ่ะเอ้ยโอเคนะแบบสบาย เฮ้ยมันกิ้งมาไหมเนี่ยนั่นไง โอเคนะ ทันปะ โอ้โหขาขาด เดี๋ยวนะมันกระโดดไม่ได้นี่มันโอ้โหมันยืนไม่ได้ด้วยชิบหายละ ตาย แบบ ขี้กากเลยอ่ะโอเคหน้าใหม่ โอเคตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะพยายามประคองไม่ให้มันตกนะ โอเคนะ โอเค ก็เก็บ เกือบโดนนะ โอเค ขึ้นโอเคนะขึ้นแล้วโอเค แบบ easy นะแบบง่ายๆนะโอเคตรงเท้านี้ก็ง่ายเช่นกันนะ โอเค โอเคตรงนี้ก็กิ้งมานะกระโดดข้ามแบบสบายแบบ easy โอเคนะตรงนี้ต้องคานนะ โอ้เกือบโดนนะ โอเค ตรงนี้เหรอโอเคสบายเลยตรงนี้ กับระเบิดนะกับไม่เจอโอเคนะ แล้วก็ชนะแบบไม่ได้ง่ายเท่าไหร่ โอเคนะเปิดมาก็โหดสลัดเหมือนเดิมนะดูดิ ถักน้ำมัน นะโอเคนะ โดดเอ้ย ชิบหายละ โอ้โห หัวกระเด็น ไอ้บ้าเอ้ยตายแบบนี้ก็ได้เหรอ โอเคนะ ขาอ่อนโอ้พระเจ้าจอร์จโอเค อันนี้ก็น่าจะเดินตามก็น่าจะได้แล้วโอเคนะ แบบ easy โอเคตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะ โหดีดตัวแบบนี้เลยเหรอโอเคไม่เป็นไรนะอย่างน้อยก็ไม่ได้ตายแล้วก็ไม่ได้บาดเจ็บนะ โอเค มันเกมนี้มันขาอ่อนไวมากเลยเนี่ย โอเคนะกับระเบิด โดดไปโอเค โอ้โหตรงนี้ทันปะโอเค โห หัวขาดเลยโอเคหน้าใหม่ โอเคตรงนี้ก็ง่ายๆนะก็โดดข้ามนะโอเค ตรงนี้ก็ไม่ง่ายเท่าไหร่แฮะ โอเค โอเคนะ ตัวนี้ก็กระโดดปุ๊บ โอเค อย่าตกนะ ตกไปตายแน่นอนนะ ผมว่าแบบนั้นนะ โอเค แค่นี้มึงก็ล้มแล้วเหรอ โอ้โห มึงจะล้มง่ายอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย โอเค โอเคนะ คัด โอเค ทันนะ เฮ้ย นี่มันอะไรวะ เฮ้ย โอ้โห ธนู เกือบไม่ทันแล้วเนี่ย โอ้โห แค่นี้มันก็ล้มแล้ว โอ้โห เจ้าช่วย โอเคนะ ก็มาถึงด่านที่ 15 เรียบร้อยแล้วนะ ก็จะเล่นให้จบเพียงแค่ด่าน 15 ก็พอแล้วเนาะ โอเคนะ โอเค ถ้าโดนทับนี่ตายเหมือนกันนะเนี่ย โอเคนะ แบบ easy เหมือนเดิม โอเค เอ๊ะ ทำไมด่าน 15 มันเหมือนมันง่ายกว่าด่าน 11 12 13 อะเนี่ย เอ๊ะ ทำไมมันเหมือนง่ายอะ ดูดิ แค่นี้เนี่ยนะ แบบไม่มีอะไรกดดันเราเลยอะ โอ้โห กำลังพูดเลย โอเค แต่ก็ไม่ได้ยากนะเนี่ยตรงเนี้ย เพียงแค่ประคองไว้ มันก็ไม่ตายแล้วอะ โอเคนะ โอเค จะง่ายไปไหนครับลูกพี่ โอเค เอ๊ะ ใกล้ชนะแล้วนี่หว่า เฮ้ย โอ้โห เกือบ โอเคนะ ค่อยๆ ค่อยๆ แล้วก็โดดไป โอเค โอ้โห นี่มันพวก โดนหัวขนาดนั้นไม่ตายได้ไงนะ โอ้พระเจ้าจอร์จ ดูนั่นสิ โดนหัวแล้วไม่ตาย โหย สมองคนถูกทำลายแล้วนะ โอเคนะ อันนี้ก็ง่ายอยู่นะ ไม่ได้ยาก โอเค แค่ไป โอเค โห ชนะแบบ easy game นะ โอเคนะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะ กดติดตามให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ